สวัสดีครับพี่หนึ่ง จริงเหรอครับ ที่เดนมาร์กเลยเหรอครับ ต้องไปกี่วันนะครับพี่ สามสัปดาห์เลยเหรอครับ ผมขอให้คำตอบพรุ่งนี้ได้ไหมครับพี่ รู้ครับ ครับพี่ ขอบคุณครับ แม่ครับ ผมมีข่าวดีนะ ผมจะได้ไปเล่นคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศ ไปตั้งสามสัปดาห์แน่ แต่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ คราวนี้ผมยังไม่ไปดีกว่า เนาะ ผมจะทิ้งเพื่อนที่ดีที่สุดของผมได้ยังไง ตั้งแต่เด็ก แม่ก็เป็นเพื่อนผมมาตลอด แล้วก็ไม่เคยทิ้งผมเลย ตอนนี้ผมจะทิ้งแม่ไปได้ยังไง ไว้รอให้แม่ฟื้น แล้วเราค่อยไปด้วยกันเนอะ จะไปมีประโยชน์อะไร ถ้าผมได้ทำสิ่งที่ผมรัก แต่คนที่ผมรักไม่ได้ไปดู ใช่ไหมครับ แม่เชื่อในตัวผมมาตลอด ถ้าไม่เพราะแม่ ผม ผมคงไม่ได้มาตามหาความฝันแบบนี้ ผมร้องเพลงในเมืองไทยก็ได้เนอะ ก็ยังมีคนฟัง ผมก็ไม่ต้องทิ้งแม่ไปไหนด้วย ผมรักแม่นะครับ